พี่น้องตื่นขึ้นยามมื้อเช้า ตีสี่กว่าสิตีห้าสิไปเฮ็ดงาน หิมะมันมาตก มาตกยามมื้อคืนเวลาเราไปเฮ็ดงานพี่น้อง อือ ก็สิไป ขึ้นรถบัส มิดซีรีคนบ่อั่นทันได้ตื่นข้อยตื่นเลยแต่ก่อนหมู่แถวนี้ สิไปขึ้นรถบัสโอ้อยู่ทางบ่ไกลดอกนะอยู่ แถวนั้นล่ะบ่ไกลมันสิแล่นบ่ต้องไปแต่เช้ามื้อนี้ ถ้ารถบ่แล่นหรือจั่งใดก็จั่งว่ากันหรือ สิได้ปั่นจักรยานหรือจั่งใดก็จั่งว่าเพราะว่ารถก็ออกไปบ่ได้ อืม หิมะตกอีกแล้วดูสิ ไอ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  หิมะตกอีกแล้ว ดูสิเส้นโอนู่นน่ะ ว่ามันเบิดแล้วยังมีอีกอยู่โอ้ยตาย ตกอีกแล้วหิมะดูดินี่ สวัสดีตอนเช้าพี่น้องวะ หิมะตกอีกพี่น้องจ๋า เอ้ย <laughs> อันฟ้าวไปอัน ทำงาน รถบัสมันวิ่ง บัดอันเช้าเช้าเจ็ดโมงเช้ามึงก็อัน เลิกไวแปดโมงมึงเลิกห้าโมงแล้วทำงานอย่างต่ำ แปดชั่วโมงเก้าชั่วโมง โอเพิ่นก็บ่บังคับพี่น้องแล้วแต่สิเฮ็ด ดีคือหยังนี่บริษัทมึงเนี่ย ขาวจากผาก เออรถไถมันมาเกตหิมะ เอ้ย ว่าสิได้เก็บเห็ดคือสิบ่ทันได้เก็บมา อ่าหิมะตกอีกแล้วพี่น้อง ออกสถานีรถไฟพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เปลี่ยนรถดอก รถชาร์จแบตแล้วก็บัดนี้ก็อั่น ไปอีกจักหน่อยที่ทำงานพู้นพี่น้อง บ่มีไผมีแต่ข้อยอันนี้ในเมืองพี่น้อง บ่มีผู้ใดตื่นเลยมีแต่ข้อย หิมะกำลังถล่มลงหิมะ ตกอีกแล้ว เออ ตีสี่กว่า มีผู้ใดมาฝากรอยเท้าไว้ <laughs> ขาวจากปากพี่น้อง ตก คนแรกเลยตื่นแต่เช้าๆ รถมาเกตอัน หิมะพี่น้อง มันไปบ่ได้มาเกตกำลังตกลงมาอีกพู้น เบิ่งพี่น้องมื้อนี้ใส่อั่น <laughs> บ่แม่นชุดกันฝนแต่กันหิมะพี่น้องมันตกกันนี่เลย บ่ต้องมาเกตอะ เออ ฝนกำลัง มันเปียกพี่น้อง ชุดที่เป็นอัน อีกเป็นชุดอัน กันหิมะกันเนี่ยมันก็เยอะอะยะพี่น้องมันอึดอัดแม่ก็เลยได้ อันนี้เอาสั่งมาแต่ไทยพู้นเดะอะเอามาแต่ไทยเด้อพี่น้อง เออชุดมันมันสวมแล้วมันถอดง่ายพร้อมนะพี่น้อง ใส่เสื้อกันหนาวสิไป เออ เย็นนะพี่น้องเย็น เย็น เพราะพนักเกียรติเลยมาแต่เช้าพี่น้องตีห้า เพราะว่าย้านรถบ่ บ่วิ่งบ่แล่น อันนี้ ย้านมาบ่ทันงานจั่งซี้พี่น้อง บ่แม่นว่า ต่างประเทศเด้อพี่น้องบ่แม่นบ้านเรา เออ รถ มาเกต รถมาเกต รถ เป็นหลังเทศบาลคันว่าบ้านเรา ยังมีคนมาแต่เช้ากว่าข้อยอยู่ <laughs> ไว้ตีน <laughs> บริษัทเขียวๆอยู่ทางพู้นพี่น้อง ใกล้สิฮอดแล้ว ขาวไปหมดเลยพี่น้อง มันก็ถ่ายน้อยเดะ สวยมากค่ะ มากข้อยมากสวย ฝนสิตกพร้อมเบิ่งทรงมื้อนี้ละละลาย อันนี้ก็งามพี่น้องเนาะ สวยมากก็สิฮอด <laughs> ก็สิฮอดบริษัทถ่ายนั่นถ่ายนี่ตกพร้อมบาดนะ พี่น้องมื้อเช้านี่เห็นบ่ ขาวจากผาก บาดนี้อั่น ฝนตกใส่เนาะหิมะมันก็เลยอั่นละลายหนีแต่ว่า มันสิเป็นน้ำแข็งเด้อแลงถ้ามันเย็นหลายมันสิเป็นน้ำแข็งแต่ฝนบ่ตกลงสะคักๆพี่น้อง มันเย็นแบบ เห็นโลโก้บริษัทเขาเนาะ มันเย็นแบบเข้ากระดูกดำเลยนะ เออ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยคิดฮอดป่าเห็ดบ่พี่น้องจ๋ามันข้อย ข้อยมามาเว้าให้ผู้เจ้าฟังว่า ข้อยบ่มีคลิปเอ่อวิดีโออิหยังเฮ็ดหลายปานใดเด้อพี่น้องเพราะว่า อ่า เฮ็ดงาน เช้า เมื่อบ้านกะค่ำพี่น้อง นอกจากอ่าหน้าร้อนจั่งได้เก็บฮงเก็บเห็ดจั่งซี้ เพราะว่า อั่น มัน เอ่อ ช่วงที่เก็บเห็ดนั่นคือหมายถึงว่าเวลาลาพักร้อนพี่น้อง พักร้อนสามสี่อาทิตย์ก็เลยได้มีเวลาเก็บฮงเก็บเห็ด เออ ให้เบิ่ง เพราะว่าหน้าร้อนมันก็ อั่น ค่ำ ค่ำช้าพี่น้องเบิ่ง มันก็เลย อั่น ได้มีเวลาเฮ็ดของมันบ่มีเวลาว่าสิไปเฮ็ดคลิป อั่น อิหยังหลายนะพี่น้อง เพราะว่าการเดินทางไปมาจั่งซี้ มันก็มีแต่ขี่รถกับคือจั่งซี้พี่น้อง มันก็บ่มีอันนี้ปานใด เรื่องของเรื่อง อ่ะ ขอโทษ เพราะว่ามักแต่เฮ็ดคลิปเก็บเห็ดพี่น้อง โดนโดนจั่งเห็นคลิปสั้นจั่งซี้นะ ผู้ใดติดตามก็ขอโทษขออภัยหลายหลายเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากัน อือ จั่งอั่น ท่าจักหน่อยพี่น้อง อั่น คลิปเก็บเห็ดเพิ่นท่าเดะ เพิ่นท่าอยากเบิ่งผู้ลางคนอยู่ อั่น ต่างบ้านต่างเมืองเนาะพี่น้องจ๋า โอเคพี่น้องเย็นเย็น จั่งว่ากันใหม่ นี่เห็นบ่พี่น้องมันสิเป็นน้ำแข็งจักหน่อยนี่ เอาแรงหลายพี่น้องใส่ อั่น สายรองเท้าจนขาด <laughs> ขาดบ่ได้จั่งใด ภาษาบ้านเขาเจ้า ภาษาบ้านเรานี่เก็บเห็ดปวกได้บ่นะ นี่ภาษาบ้านเขาเจ้าพี่น้อง โบสถ์ ภาษาฝังหลุมศพ บ่เป็นตาย้านเดะเนาะเบิ่งพี่น้อง พี่น้องจ้ะ น้ำเต็มออกหลอกเลยในเมือง จอดรถจักรยานเจ้าของไว้ทางพู้นพี่น้องก็เป็นระเบียบเรียบร้อยแท้เนาะ มื้อเช้านี่ขาวจูนพูนเลยว่ะ ฝนฝนตกใส่ทางเดิมพี่น้อง บ้านอยู่ทางพู้น ป่าเห็ดก็อยู่ทางพู้นล่ะพี่น้องจ๋า สวย แต่สวยแบบเยือกเย็น <laughs> อ่ะก็มาจากนั้นนะพี่น้องเบิ่ง ยังมีหิมะ ฝนตกสาดใส่แหน่จักหน่อย มันก็เลย อั่น ละลายออก ตกยามมื้อคืนหิมะนั่นน่ะ ตกยามมื้อคืน ยามมื้อเช้าละว่า อั่น หิมะเต็มเบิดพี่น้อง สวยแบบเยือกเย็นค่ะ หิมะ อดทนเอาพี่น้องจักหน่อยก็ เออ หน้าเก็บเห็ดแล้วสิได้เบิ่งเห็ดแล้วพี่น้องจ๋า สิได้เก็บเห็ดสู่เบิ่งแล้ว อดเอา อดเอา ฝนตกมันเฮ็ดให้หนาวพี่น้อง เย็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งยามมื้อคืนนี่เป็นน้ำแข็ง คนขับรถ อั่น ไปทำงานทำงานพี่น้องสัญจรไปมา น้ำแข็ง แต่ว่าต่างประเทศเขาสิมี อั่น เอ่อล้อรถ ขับหน้าร้อนแล้วก็ต้องเปลี่ยนล้อรถขับอันหน้าหนาวหน้าหิมะพี่น้องเขาสิบ่ใช้รวมกันแล้วก็ลดการอุบัติเหตุเขาเวลาเขาขับ รถขับเรือพี่น้องต่างประเทศนี่เขาสิระวังที่สุดเพราะว่า ทางกฎหมายทางอุบัติเหตุทางหยังบ่มีผู้ใดอันนี้ แล้วก็ กฎหมายเขาแข็งพี่น้อง ได้ฝ่าฝืนนี่ก็ หลายอย่างพี่น้อง ดูบางคนโดนโยนได้โดนยึดใบขับขี่พู้นแหล้วพี่น้องเสียค่าปรับบ่แม่นอย่างเดียวถ้าได้โดนยึดใบขับขี่ ผู้ลางคน เออ ถ้าบ่คดีบ่ร้ายแรงก็ บ่เป็นหยัง ฝนตกพี่น้อง ตก สิฮอดบ้านฮอดบ้านแล้วพี่น้องจ๋า เอาล่ะพี่น้อง ที่มาอั่นออก มาทักทายไว้หยังเด้อพี่น้องหายตาหาย ไปไสบ่ว่าบ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปหยังเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอดเอาเด้อหน้าหน้าร้อนเก็บเห็ดพี่น้องข้อยก็ลาพักร้อนเกือบสี่อาทิตย์พู้นล่ะพี่น้อง ในช่วงก็บ่รู้ว่าสิได้ไปไทยก่อนบ่จั่งสิ มาอั่น เอ่อ เออเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่ง สิไปอันนี้ล่ะพี่น้องจ๋าอือ โอเคพี่น้องคิดฮอดซุผู้ซุคนเด้อพี่น้องอยาก ให้เว้าอิหยังสู่ฟังสู่ฟังที่เฮ็ดได้ที่ บอกได้ก็สิมาเว้าพี่น้องจ๋าติชมกันได้ สำหรับ คลิปต่างๆเพราะว่าซันมาเฮ็ดคลิปธรรมดาสารทุกข์สุขดิบธรรมดาพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆพี่น้อง มาแบ่งปันรอยยิ้มซึ่งกันและกันขอให้ผู้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนนะคะสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าพี่น้องตำมันบักหุ่งใส่หมูยอ ผัดข้าว ผัดซีอิ๊วพี่น้องผัดใส่ไข่ธรรมดา หิวแฮงกินตามที่เจ้าของมีพี่น้องจ้ามามามาหิว มาเด้อมาเด้อมาเด้อน้องทอดหมู แก้วกับขัวให้ผัวเอ้ย บ่แม่นเพิ่นเฮ็ดเอาเองมักคักทอดหมูกับแจ่วข้าวคั่ว ผัดผัก ไข่ อันเจียวมันบ่แผ่นดอกค่ะพี่น้องข้อยใส่แครอทใส่อันหัวผักกาดเข้าไปมันหวานแล้วก็ ตำหมูยอเหลือแต่มื้อวานพี่น้อง ข้าวบ่ทันสุก เป็นตาแซ่บตาแซ่บเด้อเพิ่นมักแจ่วข้าวคั่วใส่อัน ปลาแดกน่ะแหม ใส่ปลาร้าพี่น้องใส่ปลาร้าแซ่บน้ำมะขามเปียก แล้วก็ ผักชีจีนพี่น้องหอมตำลาบมันใส่น้ำอุ้ยแซ่บรอข้าวก่อนพี่น้องจ้าผัดผักกรอบๆตำ แต่เมื่อวานนี่แล้วก็ไข่เจียวมามาพี่น้องมาหิวเอาแล้วมายืนอัน เบิ่งอันบรรยากาศหลังบ้านพี่น้อง ถ้าว่ามันเย็นเด้ออันป่าเห็ดข่อย พี่น้องมือ ป่าเห็ดก็ต้อง หลังบ้านเลยนะพี่น้องแต่ว่ามันเย็นข้อยคิดฮอดป่าแต่ว่าข้อยเป็นคนที่มักธรรมชาติพี่น้องอืมยืน อันนี้ เบิ่งเบิ่งเนี่ย ทางยุโรปจะตะวันจะตะเว็นจะดวงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเวลายามร้อนยี่สิบเอ็ดยี่สิบสององศานี่อู้ยร้อนแรงหมดเด้อพี่น้องจ้า อดเอาเด้อผู้ใดอยากเบิ่งอัน อันเก็บเห็ดพี่น้องจ้าใกล้ละละใกล้ละละ โอเคพี่น้องสวัสดีสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องจ้าข้อยก็บ่มีคลิปอิหยังมากหลายมาให้ผู้เจ้านี่ข้อยก็อยากมาทักทายมันโดนพี่น้องจ้าข้อยคิดฮอดผู้เจ้าผู้ใดเพิ่นถามเบิ่งเก็บเห็ดพี่น้องจ้า